สวัสดีค่ะ พี่จินดาจาก JADOH Learning นะคะ วันนี้พวกพี่จะมาแนะนำคำศัพท์ว่า core competencies ซึ่งเป็นคำศัพท์ version business English ของคำว่า advantages ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างทั่วไปค่ะ Core competencies เป็นคำศัพท์ที่เมื่อก่อนส่วนมากจะพบในทฤษฎีธุรกิจค่ะ แต่ตอนนี้ถูกนำมาใช้ในออฟฟิศจนติดปากกัน ส่วน core competencies สามารถใช้กันยังไง เรามาดูตัวอย่างสถานการณ์กันก่อนค่ะ
Advantage คือความได้เปรียบ Our rival company is growing more and more powerful. We have to plan a new strategy. Do you have any good ideas?
I think we should find our company's advantages first.
ในประโยคตัวอย่างนี้เราใช้คำว่า advantages ซึ่งแปลว่าข้อได้เปรียบ หลักๆก็ถูกต้องนะคะ แต่ฟังแล้วอาจจะไม่รู้ว่าเป็นข้อได้เปรียบระยะสั้นๆ แนว tactic แต่ถ้าจะให้รู้ว่าเป็นข้อได้เปรียบระยะยาวในเชิงกลยุทธ์ ในเชิง strategy หรือ tactics ที่เป็น sustainable คือยังยั่งยืน ในกรณีนี้เปลี่ยนจาก advantages มาเป็น core competencies มาลองใช้ core competencies กันดูนะคะ I think we should find our core competencies first. Core คือแกนหลัก Competencies คือความสามารถ Core competencies คือความสามารถหลักๆของบุคคล หรือบริษัทที่ทำให้บริษัทหรือบุคคลมีข้อได้เปรียบเป็นจุดแข็ง Core competencies ฟังแล้วดูเซียนไหมคะ What are your core competencies? I think my core competencies are จริงๆ แล้ว core competency ส่วนมากเราจะใช้กับบริษัท แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเทรนด์ค่อนข้างแรงค่ะ สำหรับใครอยากเรียนภาษา Business English พี่จินดาขอแนะนำว่า be ready to talk about your core competencies. แล้วเจอกันใหม่ใน On the Job English ตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ Adios. Ciao.